ไอโย สวัสดีเหล่าแฟนๆแบบ Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคน ผมจะพาทุกคนนะครับไปหาไอเทมอีเวนต์ใหม่กันครับ จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นที่เป็นของใหม่ จะมีคทานะครับนี่สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย คือคทานี่สวยมากครับทุกคน อ่ะ แล้วก็จะมีหน้ากากจิ้งจอกครับ มีเชือกโอเด้ง ฮาคิเกาะสีใหม่ แล้วก็ฉายาใหม่นั่นเองนะครับทุกคนครับ จะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ที่ผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปทำพร้อมๆกัน สำหรับขั้นตอนแรกนะครับทุกคนครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องออกไปตามล่าเกาะลับครับ ซึ่งมันเป็นเกาะใหม่ เป็นเกาะของจิ้งจอกนะครับทุกคน มันจะเกิดตอนฟูลมูนแล้วก็มันจะเกิดในบริเวณของทะเลที่หกนั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็คือมีสองวิธี ทุกคนไปรอทะเลที่หกก่อนจะฟูลมูนก็ได้ หรือว่ารอฟูลมูนก่อนแล้วค่อยออกตามหาก็ได้ครับ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้ามีคนเจอเกาะแล้วนะครับ ดวงจันทร์บนฟ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ก็คือมันจะมีข้อความบอกเลยทุกคน อันนี้เนี่ยแสดงถึงมีคนเจอเกาะลับแล้วครับ เมื่อไหร่นะครับที่ดวงจันทร์เป็นสีน้ำเงินเนี่ยให้ทุกคนนะครับมาที่บริเวณเกาะใหม่ครับ แล้วก็มาหลังเกาะ ทำการกวาดสายตามองหาได้เลยครับว่าเกาะเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราจะสามารถมองเห็นได้จากจุดนี้เลยครับทุกคน คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆอ่ะ คือเราไม่ต้องหานะครับว่า เอ้ย เกาะเกิดตรงไหนวะ อะไรอย่างนี้ คือถ้ามีคนเจอเนี่ย เรามองยังไงก็เห็นครับ สามารถตรงไปได้เลย ยังไงก็เจอ อ่ะ แล้วก็เสริมอีกนิดนึงครับ ในการที่เราจะหาเกาะลับเนี่ย ไม่ต้องจำเป็นต้องไปหลายคนนะครับ ไปคนเดียวก็ทำได้ ไปคนเดียวก็เจอเกาะลับได้เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับ อ่ะ โอเค ต่อไปครับ สมมุติว่าเราเจอเกาะแล้วใช่ไหม สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะต้องทำก็คือไปคุยกับหิน พอคุยกับหินเสร็จ เขาจะให้เราเนี่ยไปเก็บดวงวิญญาณในทะเลครับ ไอ้ดวงวิญญาณที่เก็บในทะเลเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือเอาไว้แลกของรางวัลที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ทั้งหมด ห้า อย่าง อ่ะ ทีนี้วนกลับมานิดนึงครับ ฟูลมูนมันใช้แค่เฉพาะการหาเกาะ ถ้าเราเจอเกาะแล้ว ไม่จำเป็นต้องรีบไปคุยกับหินนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนยังมาไม่ถึงเนี่ย แล้วเราคุยกับหินน่ะ เพื่อนจะมีเวลาในเก็บดวงไฟแค่แป๊บเดียวนะครับ เพราะถ้าเราคุยกับหินแล้ว เวลาในการเก็บดวงไฟเนี่ย มันจะนับถอยหลังครับทุกคน ถ้ามันนับถอยหลังจนหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถเก็บดวงไฟได้แล้วนะครับ แต่เกาะก็ยังไม่หายนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังเก็บดวงไฟอยู่ แล้วฟูลมูนมันเอ็นเนี่ย ต้องทำยังไง ไม่ต้องตกใจครับ เพราะผมบอกแล้วว่ามันใช้แค่หาเกาะ ก็คือถ้าเรายังเก็บดวงไฟอยู่แล้วฟูลมูนเอ็น มันก็ยังไม่จบครับ ถ้าเวลาเขาดาวข้างบนเนี่ย มันยังนับไม่หมดเนาะ อ่ะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าเล่นกับเพื่อนให้รอเพื่อนก่อน ไม่จำเป็นต้องรีบ มาให้ครบแล้วเก็บดวงไฟพร้อมกัน ดวงไฟไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะแย่งของใครของมันครับ ก็คือ ไม่แย่งกันแน่นอน อ่ะ อันนี้ก็แนะนำว่ารอเพื่อนด้วยครับทุกคนครับ เวลาที่เราเก็บดวงไฟเนี่ยทุกคน ดวงไฟอ่ะมันคือมันจู๊เก่งมาก จะเก็บมันโดนแล้วใช่ไหม มันก็จะหักซ้ายหักขวานะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ผลที่บินได้ใช้หมัดที่พุ่งได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เก็บมันง่ายๆเนาะ ยิ่งเป็นผลมังกร ผลฟีนิกซ์ ผลพระ หรือผลอะไรก็ได้ครับ อะไรที่แบบไม่จมน้ำตาย อะไรที่บินได้ อะไรที่เคลื่อนที่เร็วๆ เคลื่อนที่คล่องๆเนี่ยจัดเลยครับทุกคนครับ เพราะว่ากว่าผมจะได้ ยี่สิบห้า อันเนี่ย ก็คือเกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันจริงๆ คือแบบมัน มัน มันจุกจนแบบหัวร้อนอะ บางคนก็เก็บไม่ทันนะครับทุกคนครับ ดวงไฟนะครับ มันจะเก็บได้สูงสุดเนี่ย ยี่สิบห้า อัน ถ้าเราเก็บได้ ยี่สิบห้า อันแล้วอะ แนะนำว่าให้ไปแลกของรางวัลก่อนครับ โดยการกลับไปคุยที่หินครับทุกคน ก็คือมันจะเป็นการสุ่มครับ ของรางวัล ห้า อย่าง ถ้าเกลือๆหน่อยเนี่ย ก็อาจจะได้เป็น fragment ครับทุกคนครับ <laughs> เออ นั่นแหละ แต่ถ้าไม่ถึง ยี่สิบห้า สุ่มได้ไหม สุ่มได้ครับ แต่ผมคิดว่าของ rare ๆเนี่ยมันต้องเก็บให้ถึง ยี่สิบห้า นะ มันถึงจะสุ่มออก หรือไม่เก็บน้อยกว่า ยี่สิบห้า แล้วไปสุ่มก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าโอกาสในการได้ของ rare เนี่ยอาจจะน้อยลงเนาะ อ่ะ ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะได้เป็น fragment น่ะ ก็คือเกลือ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บให้ตันดีกว่า แล้วค่อยไปสุ่มทีเดียวเนาะ แล้วก็คำเตือนครับทุกคนครับ เราเนี่ยจะต้องไปสุ่มก่อนนะครับ ก่อนที่เวลาเขาดาวข้างบนเนี่ยมันจะนับหมดนะทุกคน ก็คือถ้าข้างบนเนี่ยเวลามันหมดแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเอาดวงไฟเนี่ยไปแลกของรางวัลได้ เราจะต้องรอครั้งต่อไปนะครับ เราถึงจะแลกได้เนาะ ก็แนะนำว่าให้เก็บให้ครบ ยี่สิบห้า ให้ทันก่อนเวลาจะหมด หรือไปสุ่มก่อนเวลาจะหมดนะครับทุกคนครับ อ่ะ อันนี้เป็นคำเตือนเลย โอเคครับทุกคนครับ เป็นไงบ้างครับกับวิธีในการหาเกาะ แล้วก็วิธีในการที่เราเนี่ยจะได้รับของใหม่ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ในอัปเดตนี้มา ก็ถ้ามีประโยชน์กับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย